ก็กราบสวัสดีชาว Call of Duty Mobile รู้ทุกท่านด้วยนะครับผมกับผมAutPyTVครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาลงแรงนะครับผมเพราะว่าแรงมันเพิ่งรีมาหมาดเลยนะครับผม จะเป็นส่วนหนึ่งที่ผมลงแรงนะครับผมส่วนคลิปลงแรงเต็มผมก็จะค่อยลงอีกทีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเลยนะครับผมนอนไม่ค่อยเป็นเวลาแล้วแถมตัวเองป่วยด้วยนะครับก็คลิปก็จะนานๆลงทีนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะลงให้หายคิดถึงเฉยๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปดูผมลงแรงกับพี่น้องOMEGAเลยครับผม มันกดหาห้องเจอเหรอ
เจออยู่เจออยู่
เจออยู่เหรอโอเค
เจอหมดอ่ะ เนี่ย
ว่างๆพี่ก็ชวนน้องข้าวมาเล่นหน่อยนะน้องแบกไม่ค่อยไหวอ่ะ
โอ้โห โอเค
ทำอย่างกับพวกกูเก่งกันมากเลยเนาะโถ
เออแบบ
<laughs>
ให้แม่งผ่านช่วงนี้ไปก่อน
มึงมาเรื่องพยุงตัวเอง ล้มอยู่
พี่กล้วยก็เก่งกว่าผมอ่ะ พี่กล้วยเก่งแบกสาวอ่ะ
โอ้
หนูแบกสาวไม่ค่อยเก่งเลยดิ
ไม่ขนาดนั้น
หนูแบกสาวไม่ค่อยเก่งเลยนะเรื่องนี้หนูแบกไม่ไหวด้วยมันแบบ ตึงเฉยอะไรวะฝั่งตรงข้ามบอกตึงเฉย โอ้โอ้โอ้ โอ้โหแตกเลยหลังรถตัวหนึ่งครับ
อ๋อ อืมอืม แตกว่ะ
โอ้ยขวา
น่าจะ
ขวาตัวหนึ่งครับ
ฟอนไลน์
ฟันลายฟันลายพี่
Enemy in sight.
เฮ้ย
Targets in sight. Contact with enemy.
โอ้ยฟังหนูเป็นไรอะหลุดหลุด มาพี่มาละฟังมันหลุด เป็นไรไม่รู้
โอ้ยเหี้ยเอ้ยฮันเตอร์คิว
มึงก็ว่าไป
เนี่ย sniper sniper
sniper แตก
เดี๋ยววันที่31วันเดียว
เอา เล่นกันจะรู้เหลี่ยมอยู่แล้วไงวะเนี่ย
Contact with enemy. Enemy contact. Enemy in sight.
อุ้ยโหซ้าย
อุ้ยช่วยไม่ทันหรอกโทษ
เย็นไม่ได้ เย็นที่ห้องมีกวาดห้องไว้พี่ เย็นที่ห้องมีอะไรเยอะเยอะ
โอ้ยโอ้โห
อุ้ยมันวิ่งไปปาดอัดเลยไอ้เหี้ย
โดนมีดฟันอีก
ปาดเฉยเลย
โดนมีดฟันอ่ะ
คนเลยเครียด คนเลยเครียด
สูโดนเขียดตะปาด
รถมาคันนึง
อือหือไม่หนูออกไปตายทุกทีเลย ฟังเอ้ยเออเล่นแบบนี้มันไม่ร้อนอ่ะพี่ทำไมหนูเล่น Hardpoint มันเครื่องร้อนวะ
มันนานไง
มันใช้พลังเยอะ
ใช่เหรอ
มันจะหัวอุ่น
เหี้ยแม็กหมด เจ็บเลยสวอมผมเอง
แม่นระเบิดจังวะ
ทีนี้ไม่ออกนะ โอ้ยโอ้โหไม่แตกเอ้ย
นี่เลย อะไรวะเหมือนเขา วีอ่ะ มากอก วันนี้ น้องแจ้งว่าวันนี้ที่15ต้องเก็บของออกให้หมด
อะไรเล่า
Enemy in sight.
เอ้าโรชาซีไม่ล็อกมันอีกมันใส่กันมาเหรอ
ใส่บ้าน
ใส่กันมาโอ้โห
ใส่บ้าน
เอาโรชาซีมาทำไมวะเนี่ย
ไม่มี
สวยไม่สวย
กลับดีกันแล้วกัน
งำงำ
ลูกสาวโดนลูกสาวไปดิ
ลูกสาว <laughs> เนี่ยแหละเล่นหมดเนี่ยเรื่อยๆ เออเครื่องอุ่นจริงพี่เล่น Hardpoint แม่งร้อนชิบหายเลย แบบใส่ถุงนิ้วยังร้อนนิ้วอ่ะ
ใช้เครื่องอะไรเล่นวะ
Realme 7 Pro พี่ไม่อยากจะบอกชื่อเครื่องเลย เดี๋ยวเขาไปซื้อตาม อยากซื้อตามนะครับเครื่องมันเก่าแล้ว รุ่นมันเก่าอ่ะ Realme ซื้อรุ่นแบบใหม่ๆดีกว่ารุ่นแบบเล่นเกมอะพี่อันนี้ก็รุ่นเล่นเกมเหมือนกันแต่เป็นรุ่นแบบเก่าแล้วอะ
อุ้ย
โอ้ย
ของพี่ 10 T4 ยังร้อนเลยเนี่ย
เหรอ เครื่องพี่มันไว้สำหรับเล่นเกมอะ
Enemy contact. Contact
เดี๋ยวไว้เล่นเกมเนี่ย
แต่เล่นเกมอื่นไม่ร้อนนะแล้วคอออฟมันสเปคหนักไปจริง ต้องไปปรับให้มันลดสเปคลงอ่ะ
Targets in sight.
อุ้ย เอ้า
อืมไอ้เหี้ยอยู่ข้างล่าง
มันไม่ออก
โอ้ยซ้ายอีก
มันไม่ออกขวาเลยวะ
หูซ้ายเปิด ถ้าซ้ายไม่เปิดจะยิงขวาได้ยังไงนะ
Enemy in sight. Contact with enemy.
ซ้ายเจ็บหนักกล้วยมีตัว
Enemy contact.
ลึกๆเลยแม่งมืด
โอ้ยโหแตก
อืม
Contact with enemy. Targets in sight. Contact with enemy.
อืม
Targets in sight.
ว้า
Enemy contact. Enemy in sight.
โอเค
Changing mag. Contact with enemy.
โอ้ย
Enemy in sight. Enemy contact.
เฮ้ย operator skill ใหม่นี่มันทำอะไรวะเนี่ย
Contact with enemy.
หนูยังไม่ได้เลย เวล 14เวล14ป่ะพี่
แม่งเป็นระเบิดเนี่ย ใช่มั้ง
มันแบบเป็น แบบพลังรัศมีอะพี่ พลังตารางสีอะเอออะไรอะสีสักอย่างอะนั่นแหละพี่
ลองโยนดูดิ
พี่ได้เหรอ
ใช่
เฮ้ย
Targets in sight.
โอ้ยนั่นไงตกกระจายเลย แม่งยิงเสร็จแล้วแม่งแอบนี่
Contact with enemy. Enemy in sight.
เฮ้ยยิงไม่ตาย
Enemy in sight.
เสียดายตัว
Targets in sight.
ธรรมศาสตร์
Enemy in sight.
อุ้ยชี้ระเบิดใครวะ
<laughs> เอาทางไหนก่อน
Targets in sight.
โอ้ยเกือบตายระเบิดมั่ง
Enemy contact.
ปลาอย่างแม่นเลย ปลาระเบิดอย่างโคมเลยพวกนี้
ไอ้เหี้ยปลาเหมือนเรียนมาใช่ปะ
อย่างกับนักแข่ง ปาระเบิดสุดไม่เป็นแล้วนะ ช่วงเนี้ย ปาไม่เป็นละยิงเป็นอย่างเดียว ยิงไม่โดนด้วย
Targets in sight. Contact with enemy. Enemy in sight. Targets in sight. Contact with enemy. Contact with enemy. Get down! Sniper! Targets in sight.
เจ็บหนักเอ้ย
ได้ตัวหนึ่ง อ๋อมันมีโดนพี่กล่องมันมีโดน
Enemy contact.
Targets in sight. Targets in sight. Enemy in
อย่าหมา
Targets in sight.
หมาตาย
โอเค แม่งเสกหมาถูกจังหวะมากเลย
โอ้โหไอ้เฮียนี่แม่ง
อืม
Contact with enemy.
เหี้ย
โอ้ยไม่แตก
สัตว์ลุยดักได้
<laughs> โอ้โหสองตัวพี่นั่นแหละตัวเดียว
หมากัด
Frag out!
อย่าดักดียิบหาย
โอ้ยสไนแม่งโหดวะ
ชิคเก้น
พี่กล้วยไหวไหมหนูไม่ไหวอ่ะ พี่กล้วยไหวไหมหนูไม่ค่อยไหวเลย
ทำไมไม่ไหว
ไม่ไหวเลย
ชามา
อะไรเนี่ย
อะไรวะ ไป
<laughs> มันเบอร์
ชาหมอชาไข่มุกเลย
โอ้ย อะไรครับนี่
Enemy contact.
เก็บปืนกูไปเล่นไอ้ห่า
อ้าวแล้วเนี่ยว่ะไป
โอ้ยเกี้ยว
ครับผม
Enemy in sight.
เดี๋ยวให้ใครก็เดี๋ยวให้คุณ
หลังคาหลังคา
โอ้เหี้ยไม่ตายทีวะตัวเนี้ย
นี่ไงนั่งแดกเหล้า
ตายสี่แล้วกู
เทเลอร์ตัวหนึ่งอะ
สาวเต็มเลยนะ
ไอ้เหี้ยยิงทะลุไม่ได้
ต้องลึกเข้าไปจับอยู่สุขุมวิท
หลังคายังอยู่
หลังคา
หลังคาตายแล้ว
โอเค
จะมาสุขุมวิท
Contact with enemy. Targets in sight. Contact with enemy. Targets in sight.
โอ้ยนอนยังไม่ทัน
Enemy contact!
ซอย 4 ซอย 5
Reloading. Cover me.
โอ้โห วันนี้มันจัดกันเว้ย
Enemy contact! Enemy in sight! Contact with enemy! Target down! Enemy! Enemy in sight! Contact with enemy!
หนูยิงไม่โดน
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
Enemy in sight! Enemy in sight! Contact with enemy!
โอ้มันหลายทางเว้ย
Targets in sight! I'm hurt! Targets in sight!
ปืนพกหนูยิงเลยสองตัวเองมันหมดแล้วอะ เดี๋ยวไม่ใช้ปืนพกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนละปืนแม่งกาก
Enemy contact! Targets in sight! Targets in sight. Enemy contact!
เฮ้ย แม่งก็เล่นแต่พกบอมไว้พวกนี้
Targets in sight!
ย้อยเข้าหน้าเลย
Targets in sight! Enemy in sight!
โอ้ยโอ้มากัด
แม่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 
ไม่ทราบว่าที่สมัครเกณฑ์
แม่อยู่ไหนวะแม่
เขาจะเรียนเขา ไม่น่าจะ ถ้าไม่เยอะเนี่ยพอดีจังหวะทรัพย์สินเขาก็ของมาเหมือนกันวันเดียวกันเวลาเดียวกันทั้งหมดไปพร้อมกันเลย
Enemy contact!
น้องก็คือก็พร้อมกันเลยแล้วไปด้วยกัน
Targets in sight!
หลังเข้า
ตายแล้วเกินเลยพวกนี้
ถ้าจำไม่ผิดคนที่สี่มันเป็น
Enemy in sight!
บ้านชั้นสอง
ใช่ครับ
โมงเช้า สบายใจแล้วมีคน
จัดละโห
งานแน่นจัด
ด่านใหม่ครับด่านใหม่ ไม่ด่านมันดูเล็กๆจัง มันขึ้นตึกได้เปล่าขึ้นได้ดิ พี่หนูสำรวจก่อนมันขึ้นตึกได้
ฮัลโหล
หนูจะสำรวจอ่ะ มันขึ้นตึกไหนได้มั่งอ่ะ
นะครับพี่ผิดแล้วเหรอ
เจอกันง่ายมากเลยอ่ะซ้ายแป๊บเดียว
ไม่รู้
เออพี่
ก็เจอ
เจอกันง่ายใช่ไหมแล้วดักกันง่ายด้วยใช่ไหม
ใช่ อยู่แค่สามคนเนี่ยนะ
จะขึ้นตึกอ่ะ
ดักก็พอได้อยู่เราลองต้องหาดูเพิ่งเล่น
มันขึ้นไหนได้
โอเค
เกมเดียวเลย
มั่งอ่ะ
ครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ขวาเจอเลยอ่ะถ้าออกขวาไปมันยาวถึงถนน
ขวายาวขวายาว
อ๋อเหรอแล้วก็เอาซ้ายดิพี่ซ้ายดัก
ที่ 500 บาท
แล้วผมเดินไปถามมันบอกรอต้องรอพี่เดี๋ยวรอเก็บกบ
เลย ว้าว
ใช่เพราะวันนี้ก็มีเก็บแล้ว
มันออกรูเนี้ยถ้ามันมานะ
โอ้ยหนูแตก โอ้อยู่บนด้วยนี่หว่า
Targets in sight.
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค ต้องเรียนรู้หน่อย อ๋อมันมีด้านบนได้
Enemy in sight. Enemy down. Contact with enemy.
พี่ดักยาวเอาแล้วกัน
ปีนได้ไหมโอ้ยปีนได้
นี่ครับ
Cover me.
Hardpoint หรือทีม death อะ
ทีม
Contact with enemy.
เอ้ย
deathmatch
Frontline หรือทีม death
ไม่รู้พี่ team deathmatch หรือ frontline team deathmatch ดิ frontline เหรอ frontline มั้งเออ frontline แหละ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดู
ไม่รู้อ่ะพี่
Get down.
เล่นเล่นไปเถอะพี่ยิงยิง
โอ้ยทนาย
อ่ะดักดักอยู่เออสวย
ยิงยิงไปเถอะ
นี่ไงสัตว์โดนระเบิดไปเลย โอ้ยขวาเข้าขวาเข้า
Targets in sight. Changing mag. Cover me.
บอกอยู่ไหน
Loading. Cover me.
อุ้ยด่านใหม่มันเนี่ย
ทีมเดสป่ะกล้วยไปเกิดฝั่งนู้นอ่ะ
Sniper.
เออ team deathmatch
เอ้ยไม่ หรือกล้วยวิ่งไปวะนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทีมเดสครับทีมเดส
ไม่ผมมาเกิดตรงนี้เฉยเลย
อ๋อ team deathmatch team deathmatch พี่โอ้ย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 ด้านหลังข้างหน้าเลยเอาบนโอ้โหแต่
Enemy in sight. Contact with enemy.
ใช่มาเกิดอยู่กับแม่งเลยเนี่ย
หลังยิง เคยอยู่กับแม่งเลย
ก็ถึงได้ถามไงว่าเราเล่นอะไรอยู่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ว่าผมเล่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้ผมเล่นกากชิบหายเลยไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าเล่นอะไร รู้แค่เล่นกิโลลูกสาวเนี่ย <laughs> ทำไมตัวเองกากอย่างนี้เหลือเกิน
ไปดูแล้วมาเกิดที่อะไรกลางดงเขาเนี่ยโอ้
โอ้ยอุ้ยโดนยิงตูดเยอะ ไม่ตัวมันเนียนจังวะ เฮ้ยโอ้โหจะหลอนหมดแล้วหลอนหมดแล้ว
โอ้โหด่านแม่งยังงงด่านอยู่เลยวะ
เออ
อย่าว่าแต่งงด่านเลยงงเกิดด้วยเนี่ย ที่อะไรวะเนี่ย
พี่ด่านไม่งงเลย โอ๊ยโอ๊ยแต่หนูงงมันอยู่ตรงไหนมั่งเนี่ยเอ้าทำไมหนูมองไม่เห็นวะ
ออกมา
เออแต่ก็อ๋อหนู
ไม่ยอมไม่ยอมไปซ้อมก่อน
วิ่งผ่านเนี่ย ไม่ไรพี่
ไม่ยอมไปซ้อมก่อนกระแดดลอง
มัน
นี่แหละ
ของสดเราอะ
มันคือการเรียนรู้
เราของสด
เหมือนเพิ่งเปิดซิงอะพี่
เรียนรู้แมปอื่นโหมดอื่นก็ได้
เป็นการเปิดซิงอะพี่
โอ้
สัตว์ขอยิงตูดมึงมั่ง
เขาบอก 5 โมงครึ่งคือ
ขอยิงตูดมึงมั่งไอ้เหี้ยหมันไส้นานละ
เฮีย
เกือบแล้ว
ใครเนี่ย
เกือบเข้าไปแล้ว
แล้วดูมันดักอย่างเดียวแล้วเนี่ย
อัดหลังอัดหลังอัดไว้
เอ้ย อ้า อ้า
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
เออ
โอ้โหอะไรเนี่ย
เฮียอะไรวะเนี่ยแม่งให้ไปเกิดตรงนั้นได้ไงวะ
เกิดใหม่ เกิดใหม่มันยิงไม่ได้อ่ะ
ใช่ไปเกิดในดงเลยเมื่อกี้
เออ เฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแม่งดักอย่างเดียวเลยแล้วไม่ไปบวกด้วย รวย
Contact with enemy.
ขึ้นได้วะ
หมาใครอ่ะเอาหมาเรา
ลุยดัก
Contact with enemy.
อุ้ยโอ้หนูยิงไม่โดนนะ
แล้วดูมัน เกิดเฮียอะไรตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหหลังเข้า
<laughs>
โอ้
อะไรพี่11ตัวเอง11ตัวเอง ด่านแม่งมันว่ะถ้าเล่น hardpoint จะมันขนาดไหนเนี่ย
Targets in sight.
โอ้โหมึงเกิดนานไปจริง
โอ้ยไม่แตก
เฮ้ยเอาเรื่องวะ
เนี่ยอยู่ดีก็มาเกิดหลังมันเฉยเลย
โอ้ยโอ้ยเฮือ
เออเฮียอะไรวะเนี่ย
3ตัวเองพี่ เอ้
สัตว์
ยเอ้ยเอ้
กดแม่งแม็กหมดเลย
ย ยังโหด
อยากใช้
งงอะไปเกิดในดงมันหลายรอบเลยนะ
M16 ด้วย เออมันเป็นเฮียอะไรกันไม่รู้
<laughs>
ดูดิเนี่ยดูอัดเกิดดิเนี่ย
Contact with enemy. Enemy in sight.
โอ้ยยิงตูด
ไป
จับ อู้เลือกอยู่อะว่าหนูจะเติมเกมหนูจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ดีโทรศัพท์แม่งไม่ไหวแล้วเหรอพี่
เพราะว่าไอ้ร้านที่ ขายเติม CP แม่งมีแต่แพ็คใหญ่
โทรศัพท์ไม่ไหวแล้วอะ
เฮ้ย คืออะไรแบ็คชาร์กเหรอ
อ๋อแบ็คชาร์กหนูมันพังไปนานแล้วพี่ไอ้รุ่นหนึ่งอะอันนี้มันเรียมี7 Pro พี่
อืม
แรกๆก็ดีอะหลังๆมาเริ่มไม่ไหวละ
อันนี้นะ
แรงพอๆกับแบ็คชาร์ก3อะ รุ่นหนูอะ ขนาดรุ่นหนูแรงพอๆกับแบ็คชาร์ก3หนูยังไอ้นี่เลย เครื่องมันยังไม่ไหวเลยมันร้อนจัดเลย
ไม่มันมีแบ็คชาร์กสี่ออกมาแล้วแบบสี่หรือห้าเนี่ย
ใช่สี่ใช่สี่ออกมาแล้วห้าเอ้ยมันมีห้าแล้วพี่แต่หนูหมายถึงแบบรุ่นแบบรุ่นเก่าๆยุคแบบ
อืม
ยุคเรียมี7 Pro อ่ะเออมันแรงเท่าแบบแบ็คชาร์ก3เลยใช่ ถึงแบบซื้อรุ่นใหม่ๆจะดีกว่าพี่รุ่นมันเก่าแล้วอะ
LG
พี่หมานครับคราว
5
เอา G5
นี้เปลี่ยนเป็นสองพรุ่งนี้นะครับ
เดี๋ยวดูก่อน มันศูนย์มันหาซ่อมยากอะ
สอง
ถ้าเป็นเรียวมีหนูแบบซ่อมศูนย์แบบใกล้บ้านไง
อืม
วันนี้ไม่กลับแล้ว
เผื่อมัน
อะไรอัดโทรศัพท์ใหม่นี่กะซ่อมเลยเหรอ
ใช่พี่เอาแบบซ่อมเลย โอ้โหหนูเข็ดแล้วไอ้ขนาดไอ้แบ็คชาร์กหนึ่งหนูแบบกว่าจะซ่อมนี่ต้องไปซ่อมที่จีนนะพี่ต้องส่งนอกซ่อมอ่ะ เออ
เฮ้ยเล่นกับบอทตัวเนี่ยชิบหาย
เฮ้ยพี่อย่าไปว่าเขาเดี๋ยวเขาเปิดอันติ
เฮ้ยอย่าไปพูดดิ
เออเราพูดแบบนั้นไม่ได้
ไม่ เมื่อกี้กดถูกใช่ไหมมันเป็นไอ้นี่ ไอ้เหี้ยตกใจ
เออให้สบายหัวบ้างเถอะ
เออ
ฝั่งนู้นเดือดเลยอะหัวร้อนเลยฝั่งนู้นอะ
ไอ้การที่บอกไม่เอาเนี่ย
ยิงเพลินเลยเนี่ยโคตรสนุกเลยเนี่ย
เออสนุกเลย เออ
อืม
โอเคครับ
นานๆได้สนุกแบบนี้ก็ดีอะนะกล้วยนะ
แบตเหลือ20%พี่ หนูต้องไปพักแล้วนะ เดี๋ยวหนูมาเล่นใหม่
อืมเดี๋ยวพี่ก็ไปเหมือนกัน
ใช่ไปเหมือนกัน5 โมง
จะเลิกงานแล้ว
พี่ปามก็ขึ้นก็รอหนูด้วยนะ
โอ้โหกดมัน
<laughs> พี่ปามก็รอหนูด้วยนะรอพี่ขึ้นอ่ะ
โอ้ยฝั่งนู้นเยอะเลยเนี่ยตั้งแคมป์กันว่ะ
อ๋อยิงไม่โดนพี่ โอ้ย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 
ที่ไปส่งหมอคอมา
หนูเริ่มเปลี่ยนเป็นพกอย่างเงี้ย
ไม่ส่งไปนั่นก็จบแล้ว
เป็นพกมันนี่อะไร
เดี๋ยวเขา ใบที่มันไม่มีของ
แล้วที่พี่ว่าที่พี่มีเก็บลูกกระสุนด้วย
ไม่ส่งหมอคอเพื่อไม่หมอคอเพื่อ
เฮ้ยระเบิดใหม่แล้วระเบิด
ไม่มันหนูมาถึงแบบไอ้พกอันติอะพี่มันเวลามันให้มันน้อยไป
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ คืออะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
มัน nerf จนแบบเวลามันน้อยเกินไปอะ
หมอคอมันมีครบเลยนี่ก็ครบ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ้าว
อะไร
นี่ก็ครบ
แบบยิงแค่สองสามนัด
อะไรวะ
คุณทำ
มันแบบเวลาจะหมดเหลือแล้วอะ
กล้วยเห็นป่ะ
เออ ทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันผมตัวผมทำอะไรวะมันย่อๆไฟไฟ
ไม่รู้ สายย่อไฟลุกว่ะ
เออ ใครมันใส่ perk ไอ้นี่วะเนี่ย ลดการฮิวหนูอะ ใครอยากให้คุณรู้นะ โอ้ย ตรงกลางพี่ โอเค
โอ้ยเหี้ย
พี่กดเนปาล์มเลยเหรอ
กล้วยบอก
พี่กล้วยโหดไปไหนเนี่ย
อืม มันไส้
โอเคพี่
กู โมโห
โมโห โอเคพี่แยกย้ายได้
โอเคไว้เจอกันใหม่ฮะ
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่
โอ้อาจจะ
Contact with enemy.
งำ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะแจ้งให้ทราบว่าคลิปที่ผมจะลงต่อไปจะเป็นคลิปเก่านะครับผมส่วนคลิปใหม่ที่คนขอเล่น ICR 1 ให้ดูหน่อยเล่น Max 10 ให้ดูหน่อยนะครับผมก็จะมีให้เห็นแน่นอนนะครับผมก็ให้ใจเย็นๆก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้พี่ก็ไม่ค่อยว่างนะครับผม ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะก็อดทนรอหน่อยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับบ๊ายบายง่ำ